สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมนะครับวันนี้เก็บรถไฟยามเช้านะครับจากสถานีเชียงรากน้อยนะครับวันปิยมหาราชนะครับ ขบวนที่เข้ามาเป็นขบวน208นะครับนครสวรรค์กรุงเทพขบวนชานเมืองรอบสายนะครับขบวนสุดท้ายที่จะจอดเชียงรากน้อยนะครับ ผู้โดยสารรอกันหนาตานะครับวันนี้ รถไฟกำลังออกไปอย่างช้าๆนะครับ สมกับเป็นรถหวานเย็นจริงๆนะครับ ผ่านไปแล้วขบวนแรกนะครับ208นะครับ จากนครสวรรค์เข้าสู่หัวลำโพงนะครับ เราจะรอขบวนต่อไปนะครับทายซิว่าเป็นขบวนหมายเลขอะไรนะครับ 304ผ่านไปไวมากนะครับ ไปหาทำเลใหม่วิ่งกลับเกือบไม่ทัน ลิ้นห้อยเลย วิ่ง100 เมตร ตรงนี้มันเสียงดังฮะ กำลังคิดว่าจะเปลี่ยนจุดดีกว่า น่าจะเป็นด่วน75นะครับมาก่อน901นะครับ เป็นรถด่วนดีเซลรางนะครับ โอ้มาละมาละ เจ้าในสถานีเตือนนะครับว่าอย่าเข้าไปใกล้มากนะครับเดี๋ยวจะโดนควันได้นะครับ ก็มีคนมาถ่ายรถไฟจากไอ้น้ำอยู่ประมาณหนึ่งนะครับประมาณเกือบ10 คนนะครับ ทุกคนก็กำลังเตรียมตัวที่จะถ่ายนะครับ หลังจากขบวน75ผ่านไปนะครับ901ก็มาสักทีนะครับมาเลทประมาณหนึ่งนะครับเลทประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ขบวน901นะครับ กรุงเทพอยุธยานะครับรถจักรไอน้ำนะครับในวาระพิเศษวันปิยมหาราชนะครับ23 ตุลา 2567นะครับ หรือขบวนสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เหลือขบวน7อีกขบวนหนึ่งนะครับกำลังจะตามมาเร็วๆนี้นะครับ ขบวน7นะครับด่วนดีเซลรางมาแบบเงียบๆนะครับไปเชียงใหม่นะครับขบวนนี้ จะเป็นแดวูหรือเปล่า มาเร็วเค็มเร็วตามเวลานะครับ <coughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับคลิปรถไฟวันนี้นะครับ1 2 3 4 5 ขบวนทั้งหมดนะครับ หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันได้เช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ